สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคน คลิปนี้เป็นการเฉลยแบบฝึกหัดเสริมประสบการณ์เรื่องศักย์ไฟฟ้า โจทย์บอกว่าแผ่นตัวนำ2แผ่น อยู่ห่างกัน 5.33 มิลลิเมตร และก็มีความต่างศักย์ 600 โวลต์ โจทย์ให้เราหาว่าขนาดของสนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นตัวนำมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ผมจะเริ่มต้นจาก สูตรตัวนี้ครับ delta V มีค่าเท่ากับ ลบ อินทิเกรต E dot กับ ds ds คืออะไร ds ก็คือ การกระจัดของประจุที่อยู่ในสนามไฟฟ้า เหมือนอย่างในข้อนี้ให้เป็นประจุลบ จากรูปเราก็จะเห็นว่า เราจะอินทิเกรตเทียบกับ ds โดยอินทิเกรตจาก ฝั่ง แผ่นตัวนำที่เป็นบวกไปยังแผ่นตัวนำที่เป็นลบ E dot กับ ds เราเห็นว่า มันอยู่ในทิศทางเดียวกัน แสดงว่ามันทำมุมต่อกัน0องศา ผมก็เลยเขียนเป็นลบอินทิเกรต E ds cos 0 ซึ่ง cos 0 ตัวนี้ครับมีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้นมันก็เลยเหลือเพียงแค่ e กับ ds แต่ว่า e เป็นค่าคงที่ ผมก็เลยดึง e ออกไปข้างนอก ก็เป็นลบ e อินทิเกรต ds จากบวกไปลบ ตรงนี้อยากให้พวกเราทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ การอินทิเกรต ระยะทางนั่นก็หมายความว่าให้เราหาระยะทางทั้งหมด ซึ่งในที่นี้โจทย์กำหนดมาแล้วก็คือระยะห่างของ แผ่นตัวนำนั่นเอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ d ตามรูป ดังนั้นผมก็จะได้ delta V มีค่าเท่ากับลบ ed แต่ว่าโจทย์ข้อนี้เขาให้เราหาขนาดของ e ดังนั้น e ก็จะมีค่าเท่ากับ delta V หารด้วย d ซึ่ง delta V โจทย์กำหนดมาแล้ว ซึ่งนั่นก็คือ 600 โวลต์ หารด้วยระยะห่างของแผ่นตัวนำ ก็คือ 5.33 คูณ 10 กำลังลบ 3 เมตร ผมก็จะได้คำตอบออกมาคือ 1.13 คูณ 10 กำลัง 5 โวลต์ต่อเมตร หลายคนอาจจะสงสัยเรื่องหน่วยของ สนามไฟฟ้าทำไมเป็นโวลต์ต่อเมตร จริงๆแล้วนะครับไอ้เจ้าโวลต์ตัวนี้ครับ หน่วยของมันจริงๆก็คือจูลต่อ คูลอม แล้วจูลต่อคูลอมตัวนี้ครับมันก็คือ นิวตันคูณกับเมตรหารด้วย คูลอม ดังนั้น ไอ้โวลต์ต่อเมตรตัวนี้ครับ ดังนั้นไอ้โวลต์ต่อเมตรตัวนี้มันก็คือนิวตัน คูณกับเมตรหารคูลอมแล้วก็หารด้วยเมตรข้างล่าง ก็เหลือเป็นนิวตันต่อ คูลอม สรุปว่า E เราจะใช้ โวลต์ต่อเมตรหรือว่า นิวตันต่อคูลอมก็ได้นะครับแต่ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราอาจจะคุ้นกับ นิวตันต่อคูลอมมากกว่าแต่ว่าโวลต์ต่อเมตรก็ไม่ผิด ทีนี้เรามาดูคำถามในข้อ B โจทย์ให้เราหาแรง ที่กระทำกับอิเล็กตรอน โดยปกติแล้ว เมื่อเราวางอิเล็กตรอนในสนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นประจุบวกกับแผ่นประจุลบ แผ่นประจุลบเนี่ยจะออกแรงผลัก อิเล็กตรอน ส่วนประจุบวกก็จะออกแรง ดูดอิเล็กตรอน นั่นหมายความว่าถ้าเราปล่อยอิเล็กตรอนไปเนี่ย ด้วยสภาพของอิเล็กตรอนแล้วเนี่ยครับมันจะเคลื่อนที่สวนทางกับทิศของสนามไฟฟ้าอิเล็กตรอนเป็นพวกไฟสูงนะครับ แต่ว่าโจทย์ข้อนี้ เขาต้องการ ทราบขนาดของแรง ที่กระทำกับอิเล็กตรอนซึ่งในที่นี้ก็คือแรงเนื่องจาก สนาม ไฟฟ้า อันนี้ผมเขียนให้อยู่ในรูปของเวกเตอร์ F มีค่าเท่ากับ QE แต่ถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปของสเกลาก็จะเป็น QE cos เซตาซึ่งเซตาก็คือมุมระหว่าง E กับ ทิศทางของการเคลื่อนที่ก็คือเจ้าตัว ds ตัวนี้ครับ ในรูปนี้ cos เซตาก็เป็น0องศาดังนั้นขนาดของแรงจึงมีค่าเท่ากับ Q คูณกับ E Q ก็คือขนาดของประจุของอิเล็กตรอนก็คือ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอม E ก็มาจากข้อ A ที่เราหาได้ ซึ่งนั่นก็คือ 1.13 คูณ 10 กำลัง 5 นิวตันต่อคูลอม เราก็จะได้ค่าออกมา มีหน่วยเป็นนิวตันนะครับเพราะว่าแรงมีหน่วยเป็นนิวตัน ตัวนี้ ตัดกัน ผมได้ 1.80 คูณ 10 กำลัง ลบ 14 นิวตัน นี่คือแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าที่กระทำกับอิเล็กตรอนทีนี้เรามาดูคำถามในข้อ C คำถามในข้อ C ให้เราคำนวณหางาน ในการเคลื่อนย้ายประจุลบ จากจุด A ไปยังจุด B โดยที่โจทย์บอกว่า ตรงจุด A นั้นอยู่ห่างจากแผ่นตัวนำของประจุบวก 2.90 มิลลิเมตร นั่นหมายความว่าระยะห่างจากจุด A ถึงจุด B จริงๆ จะไม่ใช่ 5.33 และมันก็ต้องเอา 5.33 ลบกับ 2.90 ทีนี้เรากลับมาดูการคำนวณหางาน จากจุด A ไปจุด B จะมีค่าเท่ากับ ลบการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์ซึ่งเราทราบว่าลบเดลต้า U เนี่ยมันก็คือลบ Q E dot กับเดลต้า x E กับเดลต้า x อยู่ในทิศเดียวกัน ดังนั้นผมก็ได้ออกมาเป็น cos 0 cos 0 มีค่าเป็น 1 นั่นหมายความว่าก็เหลือเพียงแค่ QE delta x เท่านั้น เราก็แทนค่าลงไปได้เลย QE มันคือ F ในข้อ B เพราะว่าเราหามาแล้ว F มีค่าเท่ากับ QE ถูกไหมครับ อันนี้ผมก็จะยกคำตอบจากด้านบนมาเลยนะ ก็คือ 1.80 คูณ 10 กำลังลบ 14 นิวตัน แล้วก็คูณกับเดลต้า x เดลต้า x ผมก็คือ 5.33 ลบ 2.90 มิลลิเมตร <laughs> วงเล็บอะไรบ้างเนี่ย แบบนี้ก็ได้นะครับ ผมก็จะได้ออกมาว่างานมีค่าติดลบนะครับ ก็คือ 4.374 คูณ 10 กำลังลบ 17 นิวตัน นี่คือคำตอบสำหรับข้อ C ครับ
Wow!